ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้มีนัดกับพานต้นครับมาตกปลาครับเบาพูนซับครับนี่ ถึงเซียนต้นก็ได้มาแล้วครับตัวหนึ่งลงน้ำไปแล้วครับ รอมาลุ้นของผมครับว่าวันนี้จะมีผลงานไหม โอเคครับเดี๋ยวติดตามผลงานครับ ครับ ตัวแรกขึ้นมาแล้วครับ โอเคเนาะโอเคครับ เห็นแล้วตัวแรก
เหรอนี่
ครับ ตัวที่สามครับผม โอเคครับผมปลดก่อนครับ โอ้ย สี่เท่าแล้วครับ
เข้าแล้ว
สี่เท่าแล้ว
ไอ้จานเนี่ยหนูเนี่ย
กินแล้วนอน
โอ้ย จังงี้ก็มีนี่เว้ย
กินไม่รู้ตัว
โอ้ก็สายจะมา อุตส่าห์ว่าเจอะไรนะเอามาเปลี่ยนเหยื่อได้นี่น่ะ
เออ
โอ้กินยังไงเนี่ย
ก็อะไรเนี่ย
ขีบหลัง เกาะขีบหลังเกาะขีบหลัง ตัวที่ห้าครับผมโอเคครับเก็บครับ
เออตามมาตกปลาไหม เออตามมาตกปลา
โอ้ย ตักให้เขาเด้อเดี๋ยวเขาชื่อว่ามา ตัวนี้ไหม ต้นสัตว์ของใหญ่ใช่วะช่วงนี้วะ
ตกของใหญ่ๆเนาะ
เจ้าของใหญ่ใช่ไหม โอ้ย ดู แหม ยังไม่ได้ใส่ลูกเลยเว้ย เดี๋ยวก็เขา
มันกับเขา
<laughs> โอเคครับนี่ อย่าขอครับอย่าขอ
เรื่องมืดเหรออย่าขอ
ขอคนข้างๆครับ ตัวนี้ ตัวที่6ครับผม เก็บครับ
เอากะเพราหมูครับ
ครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4:30ครับ ช่วงบรรยากาศตอนเย็นครับก็เดี๋ยวประมาณอีก สักครึ่งชั่วโมงครับผม ก็จะได้เก็บเบ็ดกลับแล้วครับ นู่นครับ นู่นดูไกลๆสูง ทีมงาน หนองมันครับผม บ้านหนองมันครับผม โอ้ นาจานต้นใหญ่ไป เต็มนาเลยครับนาจานต้น ก็ได้กันทุกคนครับ คนละ 4-5 ตัวครับ บ่อพูนซับครับ คันละ200ครับเก็บตกวันสุดท้ายครับ ชมบรรยากาศไปสักครู่ครับผม โอเคเดี๋ยวผมหลุดอีกสักแป๊บหนึ่งครับก็ จะได้เก็บเบ็ดกลับบ้านครับ ผมก็ได้6 ตัวแล้วเนี่ย มัน เลิกกินตั้งแต่ 5 โมงเช้าครับ จนนี่ 4:30แล้ว ผมยังไม่ได้จักตัวเลย
ไม่ได้เพิ่ม
มันไม่ได้เพิ่มเลยครับผม อ่ะอีกจักครู่ แต่เผื่อป๋าเขาเซียนตรวจบอกว่าเมื่อวานเขา 4:30นี่แหละว่ะผมได้ตั้ง 4-5 ตัวนั่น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 โอ้ยของเซียนต้น รอดละ
ลองก่อน
อายกล้องไหม โชว์กล้องเล็กตัวดู นานพูดไม่กิน <laughs> โอเคเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ หน้าของเราก็กลับเรื่อยๆครับโอ้ได้ครึ่งถุงปุ๋ยเลยครับเนี่ย ได้ครึ่งถุงปุ๋ยเลยครับ โอ้ เอาไปไว้บ้าน2 รอบแล้วนี่ครับนี่รอบที่3ที่หิวไปเนี่ย โอ้ตายแล้ว บ่อพูนซับครับนี่เก็บตก200ครับแต่ว่าเอาไป2 ทีแล้วนี่ นี่ที่ที่3ครับกำลังหิวครับอีกครับ โอ้ แม่ครับผม เดี๋ยวรุ่นของผมมีจะคู่ครับ ครับ ครับหน้าเราหน้ากำลังกลับครับนี่ครับเดี๋ยว โอ้ปลาตัวนี้ไหม ใหญ่จริงครับ เอ้าเดี๋ยวปลาตะเพียนนั่นเนี่ย
ครับ
โอ้2 4 6 8 9 ตัวครับผม นี่ดูนะเหลียวหลังเมนครับผม บ้านสับตะข้อครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูของนายเทียมครับ
มันก็ได้ปลาใหญ่เลยเดี๋ยวต้นยุค่าแห้งเลย ถ้าจะไปนั่งบ่อยๆกับยุงลายกัดจะตายมั้ย
ครับดูของ เสียนปันครับเงยหน้าเลยครับหนองยายเทียมครับผมนี่ดูครับ
โอ้ยการโชว์
ไหนฮุบฮุบฮุบโอ้
มาแค่2 ชั่วโมงอยู่เลย
นี่มาแค่2 ชั่วโมงนะครับได้ปลา3 ตัวครับ
ถ้ามาแต่เช้าสงสัยจะไม่มีปลานะครับ
โอ้ <laughs> โอ้ย ครับผม ดูหน้ากันครับผม นี่หน้าคนนี้ครับผมนี่ตอนเช้าครับนั่งผมได้5 ตัวแกยังไม่ได้สักตัวครับ มาดูผลสุดท้ายของแกครับ แกได้10แล้วผมยังไม่ได้สักตัวเนี่ย ดูมือดู เกือบ10 ตัวครับ แกได้เกือบ10 ตัวครับผม
ถ้าได้รักก็พี่ตั้งเกียรติแบบแกซื้อเข้ามานี่ก่อน
<laughs> ครับ
ถ้าได้ตัวสองตัวไม่เหนิมป่ะ
<laughs>
ค่อยผิดปกติเลยดิ
ถ้านี่ให้เขาไปดูคลิปเด้อ ให้เขาไปดูคลิปนะครับถ้าบอกว่านั่นแสดงว่า
ตัวก็แบบปกติ
นั่นครับ
ถ้าได้มากๆเนี่ยแกเข้ามาได้นี่ป่ะ
ครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวไปดูของเซียนต้นครับผม ครับของเซียนต้นครับผมนี่ไหนดูเซียนต้นครับ เอ้ย โอ้ เห็นไหมโอ้ คักๆเลยโอ้กระชังขาตกทุบซะเด้อ นี่ครับ แหมของเซียนต้นครับ2 4 6 7 8 9ครับนี่ อันนี้ตัวที่8ครับนี่ตัวที่8นี่ตัวที่9ครับ
ลูกมันนะ
ลูกมันเนาะ โอ้กระชังขาดครับเดี๋ยวผมทำให้เขากันเด้อ
ครับ
นี่ครับผม บ่อพูนซับครับผมฟิชซิ่งครับนี่เจ้าของบ่อครับ
เดี๋ยว
กลัวปลาหมดรีบมาโพดนะกลัวปลาจะเขาเอาปลาไปหมด
ไหน กลัวเขาไม่ได้ป๋า
โอ้จะมาหวานแหให้วันนี้
<laughs>
เออ <laughs>
ผมไปบัวตะแหวงครับ โอ้เลยมาเก่าตัว
เอาละครับผมก็น่าจะถึงเวลาแล้วครับผม ดูผลงานครับ ว่าผมได้หลายอะไร อึ๊บ นี่ครับของผมครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับ ได้6 ตัวครับ โอเค ของผมได้น้อยครับได้6 ตัว นู่น จานสายันจากทีมหนองมันครับนู่นอยู่ไกลๆให้รีบๆมันครับ ไม่ได้ขายเหยื่อครับ <laughs> โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยครับผม ส่วนนี้ ต้องกลับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม